สิ่งที่ผมได้จากการทำคลิปบ่อยๆนะครับ เป็นเงินหลักแสนหลักล้านทำคลิปหลักร้อยแต่ได้เงินหลักล้านมันทำยังไง
สวัสดีอีกรอบ
ติดตามนะครับครับผม คลิปนี้นะครับจะมาเปิดเตาตัว แนวนอนกับแนวตั้งให้ดูกันนะครับคลิปที่แล้วมันยาวไปผมก็เลยไม่ได้ต่อทำคลิปต่อให้เนื่องจากว่าเวลามันต้องทิ้งเวลาไว้24ชั่วโมงด้วยนะครับจริงๆแล้วไม่ถึง24ชั่วโมงนะตอนนี้ใบมันเล็กเดี๋ยวขออนุญาตไม่เสียเวลานะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวผมจะเปิดเตา ให้ดูกันเลย ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับ ไปไล่ดูได้เลยนะครับ ผมอาจจะต้องใช้อุปกรณ์งัดนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน ค่อนข้างสนิทมากแล้วครับนี่ครับอุปกรณ์การเปิดของผมใช้ตัวฝาที่เราผ่าถังนี่นะครับ ผ่าปล่องเนี่ยฮะ เอามาต่อเข้าบริเวณ ฝา นะครับโอ้สีมันโดนไหม ผมจะขออนุญาตเปิด เตาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าฟืนเราสุกหรือไม่ ขออนุญาตเอากล้องเข้ามาใกล้นะครับ นี่เลยครับผม ผลงานของเจ้าเตาจิ๋วนะครับเตาตัวเล็กตัวนี้นะครับโอ้โห อันนี้เป็นไม้แห้งสนิทนะครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงาม ตัวนี้นะครับตัวที่มันชนะนะครับตัวคายแก๊สก็คือตัวนี้คายแก๊สเร็วนะครับประมาณ1ชั่วโมง ตัวนั้นประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับห่างกันค่อนข้าง นานพอสมควรเดี๋ยว ค่อยมาบรรจุกระสอบนะครับตัวนี้ผมให้ดูแล้วกันว่าตอนนี้มันสุกแล้วนะครับ สุกเหมือนเตาใหญ่เด๊ะเลยนะครับ เหมือนเตาตัวขนาดใหญ่เลย นี่ ทีนี้นะครับมาเปิดเตาตัวตั้งกันนะครับเดี๋ยวผมจะตะแคงถังให้ดูด้วยนะครับ ตัวตั้ง โอ้ ก็เหมาะสำหรับ คนที่จะเอาไป เผาถ่านใช้เองที่บ้านนะครับ เอาไว้เผาทีก็ ใช้ได้ หลายครั้งอยู่นะ ขออนุญาตโกยดินนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อคืนก็คงได้เห็นกันนะครับ ใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้า ก็ไปไล่ดูได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเปิดง่ายนิดนึง โอเค อีตัวนี้ก็สุกเหมือนกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับ นี่ครับ สุกเหมือนกันนะครับยุบพอๆกัน นี่ครับ ถ่านที่ออกมาได้นะครับสุก สวยงามเลย ก็คายแก๊สตัวนี้คายแก๊สสวยนะเพราะว่ามันปล่องบริเวณเนี้ยมันไม่ได้อุดด้วยทรายนะครับ มันก็เลยมีรอยรั่วออกมาตรงนี้มันก็เลยโพยพุ่งแก๊สสวยงาม ได้ สุกถ่านสุกเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้คายแก๊สช้ากว่า พอสมควร เอาเป็นว่า สรุปนะครับ ไอ้เจ้าสองเตา จิ๋วนี้นะครับ เผาถ่านสุกทั้งคู่ นะครับเผาถ่านสุกทั้งคู่เลย นะครับแต่ปริมาณเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวผมไปหากระสอบมาใส่ก่อนสักครู่นะครับบังเอิญมากผมไปเจอกระสอบที่บรรจุถ่านโดยตรงเลยนะครับ นี่ต้องไซส์นี้นะครับ ไซส์ที่เราใส่กับน้ำแข็งนะครับถ่านตัวนี้ ผมขออนุญาตบรรจุเลยแล้วกัน ว่าจะได้ถึงกระสอบไหม นี่คือกระสอบที่ใส่ถ่านโดยตรงนะครับนี่แหละที่เขาขายกันรุ่นนี้แหละ แต่น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงนะครับมันจะเบากว่าถ่าน เตาดินนะฮะเพราะว่าความชื้นมันไม่มีนะครับความชื้นมันถูกแล้วขับออกหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเตาดินเนี่ยความชื้นมันออกไม่หมดมันก็เลยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะยัดเลยนะ โอ้โหคิดว่า ผมว่าน่าจะ เต็มกระสอบ โอ้มันน่ารักดีครับเตาตัวนี้ นั่งทำงานง่ายๆนะครับ แต่เตาตัวนั้นท่านต้องเทออกนะครับเพราะว่าหนึ่งน้ำหนักมันเยอะ สองมันอยู่ในทรงตั้งท่านต้องเทถ่านออก ต้องเอามันลงมาจากเตานะครับ แต่ตัวนี้เรา ไม่ต้องเอาลงมา โอ้โหถ่านมันผมว่า เตายิ่งเล็กยิ่งถ่านยิ่งแน่นนะครับ สุกแต่น้ำหนักยังดีอยู่นะครับ อ้าวเลยครึ่งแล้วครับ เกินครึ่งแล้วเราก็เขี่ยออกมา เตามันเล็กนิดนึงนะครับพอดีปล่องมันติด เขี่ยมันออกมา ไอ้ขี้ทงขี้เถ้านี่ก็เสียดาย ไอ้ไม่ใช่ขี้เถ้าไอ้ เศษถ่าน โอ้โห ก็ ตอนนี้ผมก็ทำขายนะครับ ตัวถังเนี่ยผมซื้อมาใบ250 บาทนะครับไปซื้อนู่นปทุมนู่นนะ ถ้าเฉลี่ยค่าน้ำมันไปด้วยเนี่ยใบหนึ่งก็ตกประมาณ500นะครับ ตีต้นทุนนะ500เหล็กอีกประมาณ200-300แล้วหุ้มอีก หัวท้าย 1,500ผมว่าน่าจะทำให้ได้นะ 1,500หุ้มนะครับ อันว่าใครอยากจะได้รุ่นนี้นะครับสั่งได้ 1,500ผมทำให้ได้นะครับค่าส่งน่าจะประมาณ300นี่แหละไม่น่าจะเกิน500หรอกเพราะมันเล็ก จิ๋วดิว โอ้ในต้องหุ้มอีกอะ ได้หนึ่งกระสอบครับผม โดยประมาณนะ ถ้าเป็นไม้เล็กกว่านี้นะครับท่านจะได้บรรจุได้มากกว่านี้ โอ้โหเนี่ย สภาพตัว body ถังเดี๋ยวให้ดูนะครับสักครู่หนึ่ง ตัว body ถังยังโอเคอยู่ เกือบเต็มกระสอบครับพี่น้อง นี่ พอดีมัดแหละ เนี่ยก็เกือบเต็มนะครับถือว่าเอาไว้ใช้งานได้ ในครอบครัว เจ๋งว่ะ อีตัวนี้นะครับ ก็อาจจะพอๆกัน น่าจะพอๆกันนะครับแต่ว่ากระสอบมันคนละขนาดนะครับ ผมก็เอากระสอบนี้แล้วกัน กระสอบมันจะใหญ่กว่านะครับใหญ่ขึ้นมา สูงด้วยแล้วก็กว้างด้วย แจ๋วแจ๋ว ถ้าขนาดเล็กมันก็หยิบง่ายนะครับเตาเล็ก เตาสองขนาดนี้นะครับ ผมต้องเอาตัวนี้ 1,500 ตัวนั้นขอ หุ้มหัวท้ายขอ 1,800 แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆเลย อันนี้ 1,500 แบบทรงตั้ง 1,500 นะครับ หุ้มให้ด้วยนะครับหุ้มสังกะสีให้ด้วย ตัวนั้น 1,800 เพราะว่ามันต้องหุ้มหัวท้าย ไม่เกี่ยวกับห้องเชื้อเพลิงนะครับห้องเชื้อเพลิงท่านไปทำเองอาจจะใช้ ก้อนเส้านะครับใช้ก้อนเส้าตั้งขึ้นมา หารูปแบบเอานะครับ จะขุดดินก็ได้ ถ้าจะทำเตาเชื้อเพลิงเลยเนี่ยมันเพิ่มค่าใช้จ่ายผมก็ไม่อยากให้เพิ่มมากกว่านี้ ถ้าทำให้ฟรีก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าผมต้องมีค่าใช้จ่ายหนึ่งค่าแรงช่างอีก ค่าน้ำมันวิ่งไปซื้อถัง นู่นไปยันปทุมนู่นนะ ไปซื้อใบเดียวก็ไม่คุ้ม <laughs> ต้องซื้อมาหลายๆใบ ก็น่ารักดีนะครับน่ารักดีใครอยากเอาไปทำเผาถ่านไว้ ใช้เองใช้เวลาแค่ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ในการคายแก๊ส นี่ไม้แห้งสนิทนะครับแต่ถ้าไม้สดกว่านี้ท่านต้องใช้เวลานานกว่านี้นะครับเตือนไว้ก่อนไม่ใช่ว่า เฮ้ย เผาถ่านไม้มันมาทำไมมัน 2-3 ชั่วโมง มาตำหนิกันไม่ได้นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าไม้แห้งสนิทตัวนี้เป็นไม้มะขามเทศที่ทิ้งมาข้ามปีแล้วนะครับ มันแห้งจนไม่รู้จะแห้งยังไงแล้ว มันก็เลยใช้เวลาน้อยนะครับ โอ้โห ปริมาณใกล้เคียงกันนะครับ ปริมาตรใกล้เคียงกัน ขนาดเตามันเท่ากันแต่ว่า ปริมาณของถ่านเนี่ย ใกล้เคียงกันมากเลย เผลอๆจะเท่าๆกันนี่แหละเพราะว่ากระสอบเป็นคนละขนาดนะครับ กระสอบมันต่างกันเยอะ เนี่ยปัญหาของถังตั้งนะครับ เราต้องเท ผมไม่เทนะ ผมว่าเซรามิกไฟเบอร์ผมไม่ได้หุ้มไว้มันจะคันครับ มันต้องหุ้มนะครับ แต่ตอนนี้มันก้มหยิบได้อยู่ อ๋อ เหมาะสำหรับบ้านเรือนที่แบบเอ้ย เผาถ่านมาใช้เองนี่แหละ นี่ โอเคหมดครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็น ผลผลิตจาก กระสอบตัวนี้ได้ครึ่งกระสอบ ครึ่งกระสอบแต่ถ้าเทียบกับกระสอบนี้ก็ใกล้เคียงกันเพราะว่าขนาด ความสูงความผอม <laughs> มันต่างกันอยู่นะครับ ประมาณนี้นี่แหละครับคือการ สาธิตการเผาถ่านทั้งสองแบบนะครับแบบตั้งกับแบบนอน ตัวที่ชนะก็รู้ๆกันอยู่นะว่าเป็นตัวนี้ชนะเลิศ ห้องเชื้อเพลิงเผาไหม้ดีมากแซงหน้าไปเป็นครึ่งชั่วโมง ตัวนี้ก็สุกเหมือนกันนะครับแต่มันใช้เวลา นานกว่า นะครับใช้เชื้อเพลิงก็ มากกว่าเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีใครอยากจะทำเองนะถ้าใครมีฝีมือทำได้ทำเลยนะครับอย่าไปซื้อเขาเลยบางทีมัน เราคิดว่าเหมือนหม้อหุงข้าวอะเราซื้อหม้อหุงข้าวมามันมีจุดคุ้มทุนไหมต้องคิดดูตรงนั้นนะครับเอาไว้ใช้เองเผาถ่านไว้ใช้เองหรือจะทำขายมันก็ได้นะก็ทำได้อยู่ถามว่าจุดคุ้มทุนไหมมีครับมีเราคำนวณดูดีๆ ถ้าเรามีแหล่งขายถ่านดีๆนะครับ หรือว่าถ้าเราใช้ถ่านประจำอยู่แล้วซื้อถ่านเข้ามาพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ชอบไป ปิ้งย่างคือเป็นอาชีพปิ้งย่างเนี่ยถ้าเผาเองได้ก็สละเวลาเผาสักวันหนึ่งนะครับเผาทิ้งไว้ไม่ได้นั่งเฝ้าตลอดเวลา ก่อนนอนเผาทิ้งไว้ก็ 4-5 ทุ่มไฟดับแล้วเราก็นอน อีกวันรุ่งขึ้นมาเราก็มาแกะถ่านเอาไว้เผานะครับทำเป็นแบบนี้ก็ถือว่าท่านก็สามารถลดต้นทุนในการซื้อถ่านถามว่า20 บาทซื้อเขาเนี่ยมันเป็นเวลาเท่าไหร่นะฮะ วันหนึ่งคุณใช้เท่าไหร่ใช้กี่สิบบาท นะแต่ถ้าเราเผาเองมันก็ลดต้นทุนได้เยอะอันนี้คือเทคนิคในการ หาทำเองผลิตเองนะครับอย่าบอกว่าตัวเองไม่มีเวลานะครับมันอยู่ที่เราบริหารเวลาเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเตรียมตัวเดินทางไปสุรินทร์ก่อนจะไปเรื่องถ่านเรื่องไม้นี่แหละนะครับ ยังไงก็ฝาก พี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอาจจะรำคาญนิดนึงทิ้งท้ายไปนิดนึงทำไม ผมทำคลิปนะครับยอดวิวพวกเนี้ยแค่หลักพัน ผมไม่สนใจ สิ่งที่ผมได้จากการทำคลิปบ่อยๆนะครับเป็นเงินหลักแสนหลักล้าน เดี๋ยวมาฟังกันในคลิปหน้าผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำคลิปหลักร้อยแต่ได้เงินหลักล้านมันทำยังไงติดตามนะครับสวัสดีครับ